ไปบ่คายข้าวไป กินจ้า
ตั้งมือบ่ดี แก้เข็มขัดให้เอาดึงแก้
ฮะ
แก้เข็มขัดให้เอาดึงแก้ให้เอาหั่น แก้ตรงบ่ได้ ตาย
โอ้ย ไปล็อกมันเถาะ ของมือบ่ดี ได้ล่ะ โอ้ ได้กันแล้วต้น มันเห็นอาหารบ่ซั่นนี่ เห็นอยู่ดอกเนาะ สวัสดีจ้า ยายปึ่ง ชาแนล พามากินข้าวอีกแล้วเด้อพี่น้องค่ะ มา มีแกงปลาค่อใหญ่ ทอดเนื้อส้มผักพี่น้อง อ่อมหมูป่าพี่น้อง แจ่ว อันนี้หน่อไม้ส้มพี่น้อง หน่อไม้ส้ม บ่เห็นปานใดก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง มีไผอยากนำดอกที่หน่อไม้ส้มมัน
แล้วยังแซ่บ
อ่อนๆ แล้วแฮงแซ่บแล้วค่ะ ลุงว่า <laughs> มาเด้อจ้า มากินนำกัน ต่างประเทศ ในประเทศ อเมริกา อเมริกัน สวิตเซอร์แลนด์ สเปน อังกฤษก็ได้ มากินนำกันเด้อจ้า สู่ผู้สู่คน
ส่วนมากมันเป็นหน่อไม้ส้มแหล่ๆ นี่ขาวอยู่
อันนี้สวยตัว สวยหน่อไม้ส้มนะ เผ็ดบ่
มาแล้วเจ้าของมือบ่ดี ผู้สาวเอ้ย มือบ่มตะตะตะ
สาวโมเล่าเลยสิ เว้าม่วนซื่อดอกพี่น้องเอ้ย ถือสาหาความเถาะ ขอโทษขออภัย เว้าไปจั่งซั้นล่ะ ม่วน เตรียมซื้อมื้อเช้านี่ โอ้ บ่คือแต่กี้เด้ บ่ 60 บ่ได้เด้ 85 โลหนึ่ง
โอ้
ขึ้นลิบเลยว่ะ
เรื่อง
ผมรับเขามา 65 แล้ว โอ้ คักอยู่ว่าซั่นดอก ครับว่าซั่นว่า
แม่นหนึ่งที่ศรีสะเกษน่ะ เขาโพสต์ลงมา ลงทางคือที่เก็บเงินปลายทาง 4 โล 100 หอมแดง รถจักรออกมา แดงจึงโตโก้งามงาม แต่ว่ามาฮอดเฮาสิงามซั่นบ่ ซั่นนี่เลย
งามคือเก่า
มันโซ่ซื่อๆ บ่ซั่นดอก
มันก็หัวงามซื่อ
ตำสู่ปลารส
แต่ว่าเราโตใหญ่เลย
นี่มันก็หัวงามอยู่แหละ ของคือ
มันปลูกเอง หมอนี่มาขายเพิ่นว่าเพิ่นรับมา
พวกมันขายมัน 3 โล 100 วัน เป็นน้อยลงตรงนี้ นั่นเราส่ง
ในปี 96 60 65 เนาะ อันนี้ 85 เนาะครับ กินหยังกะแซ่บ มันกินแซ่บ ว่าน่าสิตื่มน้ำปลาที่เข้ม แต่ว่าของก็ว่าของแซ่บคือเก่า โอ้ บ่เป็นตั๋วดอกพี่น้อง แซ่บอยู่ แต่ว่าออกไปทางเข้มแน่ <laughs> ลืมว่าแม่น้อยส้มเนาะ ว่าน้อยส้ม สิตื่มน้ำปลาเขาว่านี่ ลืมข้าว ธรรมดานี่ปรุงเลย ต้องใส่น้ำปลาดอก ใส่หัวหอมชูรสก็พอแล้ว เอานี่ผันเหย้าใส่ <laughs> อยากคือเก่า ถึงก็ผัก โอเค แล้วเข้ามาอีกนะพี่น้อง ขอโทษขออภัย
โอ้ย เป็นหยัง กินก็ระวังยาก ระวังก้าง ก้อยกะปอมก็มี
แซ่บอยู่เด้อ เอาจังจกใหม่ ย่านเพิ่นจกยากพี่น้อง มันอยู่นั่นโพด อยู่ลึก เด้อ ผู้ใดอยากแซ่บมากินนำเด้อพี่น้องค่ะ แซ่บอีหลีเด้อ บ่ตั๋วเด้อ อยากกินหลายมื้อแล้ว ไปย่างไปย่างมาเข้าไปในหม่องห้อง เหลือขวดหนึ่ง ว่าแต่เบิดแต่เบิด เออ
มีถุงมาใหม่ ใส่ให้บักด่าง
ยัง ปั่น ผู้วางใส่อิ่มเลยสิบ่
อิ่มแล้วเนี่ย
มันอิ่มแล้วพี่น้อง เขาลูกอิ่มแล้ว
เป็นบ่าวแล้วบ่อยากอ้วน
วางอยู่เรื่องว่าจกยากสนุก
ว่าเป็นบ่าวผู้สาวยังบ่มักอยู่
ว่าก็ตามเคยบอก เฮามักฝ่ายเดียวก็ได้ จกง่ายจก เอาหาถุงมาให้ก่อน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
สวยแล้วรีบตวนหมามันเฝ้าของให้อยู่ นอนเฝ้ารถอยู่หั่นแหละ มันก็ได้
หาของ
ว่าเด้อ พ่อสิ
เพิ่นก็ได้
พ่อสิเอามากิน
เลี้ยงหมานำพี่น้อง
หมาเขาเจ้ามาอยู่นำ
มาอาศัยที่ตูนมัน เลี้ยงมาหลายเดือนแล้วล่ะ
โอ้ย
ตูนซาด
สัตว์ขึ้นบ่มีหม่องเพิ่งเนาะ มันไปเพิ่งก็ตัว สิว่าจังได๋
คือกันตัวกับ
เฮา นี่ตนตัว มันเน่าๆ บ่เห็นเลยวะ
มันจะกินบ่ปลา
โอ้ย เดี๋ยว
แซ่บ
สมใบผักติ้วก็สมม้อยๆ ดี
มันฝรั่งสิ ก็ใครอยากปลาพี่น้อง
เขาเจ้าว่ากินปลาอายุยืนว่าซั่น เออ มือก็ โอ้ย
เอาหมูใส่น้ำอะไรคุณลุง
ง่ายมือเด้พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้
มือจะเป็นอิหยังเจ็บ ลูกสาวว่าสิให้บายอิหยังเขา บายดีๆ ให้บายฟรี ว่าพะนะ
<laughs>
แบบนี้มีแต่เขาสิค้อนใส่หน้าผาก
มันคุยก็เอาดอกพี่น้องนะ ไปบ่ได้คุยก็เอา
เขารู้จักว่า
เขาได้สำบายใจ
บ่เฮ็ดหยังเขาบ่ได้ เขาก็บ่ย้าน เขาก็ว่าไปซั่นแหล้วเนาะ
บ่เอาเครียดพี่น้อง ส่วนเขาแย่ง โอ้ย บ่ไปนำดอกหล่าเอ้ย พะนะ พี่น้องก็มาเสีย พี่น้องเอ้ย ให้เว้าไปนำคลิปซะเถาะ ขอโทษขออภัย พี่น้องก็มาเสีย วันอาทิตย์บ่ เพิ่นจั่งสิเผา วันอาทิตย์ก็สิไปส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์พี่น้องค่ะ
เอาจัดมามื้อเช้า มาเล่าอีกดิ เรามาเล่าเลย เราย้านบ่คัก
คือสูงจังเนาะ
มันมาเพาะดองเขาพ่นแดงๆ เราเลยมาแว่ มาเล่าเด้ มาบอกข่าว บ่แม่นเล่าดอก ข่าว
พ่อดอง
พ่อใหญ่
พ่อดองไผ
พ่อใหญ่ พ่อดองลูกไหวเขาอีบง
อ๋อ
เขาอยู่ไหนอีกบุญ จักเขา ใครตัวเขาบ่หอนเฮา
เขาเจ้าก็บ่ลืมจ้ะ น้องเขาเพิ่น
เขาว่าบ่าวสุอยู่ผู้เดียวบ่มีเงิน เงินบ่อึดดอก บ่ทันเข้ามาในถุง มันอยู่นำถุงผู้อื่น มันอยู่นอกถุงอยู่ บ่ทันเข้ามา
ไอ้ยมแม่นบ่นี่ มาถึงผู้ไผมา
เขาจัด
อ๋อ
เอากำจัดบ้านแต่แหล หนองแต่แหล เรามาเพาะ
โอ้ย เป็นผู้บ่าวกัน
เขาเลยฝากให้เรามาเล่า โอ้ย เรายังแข็งแรงกว่า ยังคือเก่าอยู่วันนี้ เป็นบ่าวใส่หมวกแต่งตัวใส่ผ้าใบเท่ขึ้นนี่
ยังรออยู่
ยังรอๆ อยู่ยังวะ โอ้ บักอ้ายมันโคตรแท้วะ โอ้ย รุ่นเล่าข้าวเดียวมีเอาจัดนี่แล้ว แข็งแรง หน้าตายังคือเก่า
ไหน ไม่รู้ก็เป็นลาภอันประเสริฐนะเนาะ
เป็นจังบุญเรานี้ เราเฮ็ดเวียกเก่งมาแต่น้อย แข็งแกร่งมาแต่น้อย เฮ็ดนานำพวกย่าทวนได้ดี นา 100 กว่าไร่พุ้นเนาะ นาเขาเจ้า เราไถนา ไถเอาควายไถบาด ผู้ไถสองคนหนึ่ง กับพ่อใหญ่ผู้เราตาย ผู้พ่อใหญ่อักษรเกสรนี่ล่ะ
แล้วผู้อื่นบ่
พ่อใหญ่หยังผม เราอักษรหรือเกสร พ่อใหญ่เปนี่ อักษร นายอักษรหรือนายเกสรวะ
จังล่ะ จักว่าว่าจั่งใด
เกสรเข็มพร คำปอน ถาวร โอ้ สมรถาวรเนาะ ไล่มีแต่ตะละอ่อน
อืม
วันอักษรหรือนายเกสรหรืออักษรนี่ล่ะ บ่เกสรก็อักษรล่ะว่าเรา คนเอิ้นแต่พ่อใหญ่เป พ่อใหญ่เป ผมกิน
แล้วว่า
ก็เอิ้นพ่ออาวเป สมัยเก่า พ่ออาว แม่อาวงวน พ่ออาวเป
ต้องตั้งชื่อลูกให้สัมผัสเนาะ
แม่น สอดคล้องกัน
ให้สัมผัสกัน
คือเฮานี่ล่ะ ผู้เฒ่าโบราณบ่หาศัพท์หาหยังแหล้วสมัยนี้ เป็นหาชื่อให้เขาแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านมาเป็นกำนันยังได้หาชื่อให้เด็กน้อยสมัยใหม่เขา ให้ม่วนๆ เขายังไปหาเปลี่ยนใหม่อีก
คือทำมันอำนวยสิ
เออ สุธรรม
ทำนองจำลองแบบ
สุธรรมอำนวย ประคองทำนองจำลองเราเลย โอ้ย มันอีหล่ามันก็ อีหล่ามันก็ไปเปลี่ยนใหม่แหล้ว จำลองมันบ่มัก
เออ มันบ่มัก
พัตตาพรพู้นแหล้วบัด พัตตราพรพู้นแหล้ว
เดี๋ยวนี้สิน้ำหัวแล้วล่ะ เอาเนาะ
พัตราพรสิริพันธ์พู้นแหล้ว
พัตราพรพัฒนานนท์บ่แม่นบ่ชื่อ พัตราพรพัฒนานนท์
พัตราพรสิริพันธ์
โอ้ย แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่อีก
มนัสสิริพันธ์นั่นดิ
เออ มันมาคือน้ำหัวเพิ่น
อานัส
แล้วที่ อัน พัตราพรพัฒนานนท์เนี่ยดิ ของกาญพู้นเด้
เพิ่นขึ้นของจังหวัดกาญ เป็นว่าเป็นลูกบุญธรรมเขาเจ้า
แม่น
พวกฉลาดนี่ไปหาเป็นลูกผู้ใครแน่ล่ะ ไปพอได้เรียนหนังสือ พอได้มีความรู้อยู่ เก่งอยู่
ว่าซั่นดอก
เฮาก็บ่จักเนาะ อยู่บ้านเราไปเที่ยวหัวลิบหัวเหลี่ยม เฮาก็บ่จักแหล้ว
เฮารู้แล้ว
มุ่งไปมันว่านี่ มุ่งไปแล้ว พ่อแม่ก็อยู่บ้านก็บ่จักคือกัน ลูกไปแล้วก็ ผู้ใดก็ไปเที่ยวคือกัน คือไปคักแท้เพิ่นว่า ส่งข่าวมาว่ามาอยู่กาญ ลูกบุญธรรมเขาเจ้าเรียนหนังสือเพิ่นว่า โอ้ เก่งอยู่
มันก็เรียนของเราเหมือนเนาะ
คือหลาอุ๋งอิ๋งนะ แม่นบ่ อีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พ่อแม่มีอยู่ แม่หน่อยมันก็มี พ่อไม่ก็พกบักเอก มันก็พ่อโจบอสโจมาผูกเป็นลูกบุตร
ซุมื้อนี้
เป็นบุตรบุญธรรม
ซุมื้อสำบาย
ผ้าดังบาดนี่เบ้ย พวงมาลัย
ปานฟ้าหัว
มื้อนั้น 400,000 กว่าวันนี้นะ บ่เคยเห็นผู้ใดได้รางวัลพวงมาลัยแนวนี้เลย แต่พัดเกิดมา หมอลำดังๆ ใหญ่ๆ ก็ได้ แถมสมภารไป 100 200 ใบ 50 ใบ ซัดไป
คลิปนี้ส่ำนี้นะจ้า คลิปหน้าเบิ่งใหม่ ชมใหม่ ส่งกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายปึ่งชาแนลได้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เข้าไปให้หมาก่อนเด้อ